พี่พี เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้นะคะ เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งร้องไห้ไปร้อยรอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Facebook หลักนะคะดนทิดา DM DM หลวงปู่โต๊ะผู้ติดตามแสนเก้ารวมไปถึง ทุกอย่างนะตอนนี้ ไอ จี ดนทิดา DM ตอนนี้ถูกมิจฉาชีพแฮ็กไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีการติดต่อไปหาลูกค้านะคะ และดาจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งว่าดาสมัครเฟซใหม่ชื่ออะไร เพจอะไรนะคะ ส่วนเพจเก่า ไม่น่ากู้ได้นะคะ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อย เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะว่า เราขนาดเราตั้งรหัสล็อกสองชั้นแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้จริงพี่พี เอฟ ซี ตีสองครึ่งพยายามแฮ็กเข้ามาตั้งแต่เที่ยงคืนเข้าไม่ได้ เปลี่ยนจากเวียดนามเป็นสหรัฐเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็พยายามแฮ็ก ไอ จี ทุกอย่าง แต่อย่างน้อยดาเชื่อว่าปัญหาในครั้งนี้ ดาจะเริ่มสร้างมันใหม่ ดาร้องไห้เยอะมากเพราะว่าสิบปี ในเพจ DM หลวงปู่โต๊ะที่ดาแบบโพสทุกวัน เสียใจแต่ก็ ทำใหม่ พูดแล้วจะร้อง อ่ะก็คือ ดาเชื่อว่าพี่ๆทุกคนน่ะ ยังไงเดี๋ยวก็กลับมาติดตามนั่นแหละ แต่ก็ เป็นอุทาหรณ์ดาเชื่อว่าหลวงปู่อยากให้ดา รอบคอบกว่านี้ แข็งแกร่งกว่านี้ และดาเชื่อว่าทุกปัญหาเวลาเราผ่านมันไปได้อะมันจะ ทำให้เราโตขึ้น ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนกันมาตลอดเนาะ แจ้งประชาสัมพันธ์ค่ะ